สวัสดีเพื่อนๆชาว ArcheAge War อีกครั้งนะครับ กลับมาพบกันอีกคลิปนะกับก้านมะยมทีวีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีในการหา Defense ให้กับตัวละครของเรากันนะครับ ว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่ผมใช้นะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ในเกมเนี้ย สิ่งที่สำคัญเป็นหลักๆ เลยอันดับต้นๆเลยก็คือพวก Defense กับแม่นยำเนาะทีนี้เราจะมา ดูกันนะครับว่าเราจะหา Defense ได้จากไหนบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ stat ต่างๆนะครับ ก็ Defense ส่วนใหญ่เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่การอัพ STA นะครับ ตัว STA เนี่ยนะครับมันจะได้ทั้งเลือดนะครับ เลือดเด้งนะครับ แล้วก็พวกแบกน้ำหนักอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ส่วนหลักของมันเลยเนี่ยคือ Defense นะครับ Defense เนี่ยจะถ้าผมจำไม่ผิดนะอัพ STA อยู่ประมาณสักประมาณ 5-6 หน่วยอะไรประมาณนี้นะครับ มันถึงจะได้ Defense 1 นะ ถ้าผมจำคาดเคลื่อนต้องขออภัยด้วยนะครับ 2 นะครับ จะมาอยู่ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ของเรานะฮะ อุปกรณ์สวมใส่ของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ Defense เยอะขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เกมนี้เนี่ย เราสามารถ option อุปกรณ์สวมใส่เข้าไปได้อีกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ Defense เสริมเข้าไปได้อีกนะฮะ โดยเราสามารถใช้หิน ออฟนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นของพวกของแดงพวกนี้นะครับ เราก็ควรจะใช้หินออฟสีทองแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกัน หินออฟชุดสีทองหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นี่นี่ นี่ นะฮะ เราใช้หินออฟชุดสีทองนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องประดับเราก็ใช้หินออฟเป็นรูปแหวนสีทองอันนี้นะครับ มา สุ่มหา ออฟนะครับ สุ่มหา option นะครับ ให้กับอุปกรณ์สวมใส่ของเรานะฮะ จริงๆอ่ะ defense ที่มันทำได้สูงสุดของอุปกรณ์สวมใส่อย่างสีแดงอันเนี้ยนะครับ จริงๆอ่ะเราสามารถทำได้ถึง defense 4หน่วยเลยนะ ได้เพิ่มมา 4 หน่วยเลยนะ ก็คือ defense ด้านบน 2 defense ด้านล่าง 2 นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเพื่อนๆนะว่าจะได้อะไรนะครับ แต่ทีเนี้ยผมทำไว้ได้แค่ 3 นะ เราก็ไล่ออฟ ชุดสวมใส่ของเราเนี่ยนะฮะให้ได้ defense มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เราก็ไล่ออฟไปเลยเนี่ย จะสังเกตได้ว่าผมไล่ออฟเป็น defense 3ทั้งหมดเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของชุด นะครับอันนี้เสริมนะครับก็จะอยู่ในพวกเครื่องประดับเนาะ เครื่องประดับ พิเศษอย่างพวกนี้นะครับ นี้ต่างหูสีฟ้าเนี่ยเราก็จะได้ defense นะครับ เราก็จะได้ defense ตัวนี้นะครับ จริงๆจะแนะนำให้เพื่อนๆพยายามตีขึ้นให้ได้บวก 8 ให้ได้ เพราะว่าพอ 1 2 3 4 5 6 7 เนี่ยมันจะบวก defense มาอย่างละ 1 ใช่ไหมครับ แต่พอมันขึ้นบวก 8 เนี่ย stat มันจะ double ขึ้นมาก็คือจากที่เราจะได้ defense 8 ใช่ไหมมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น 9 นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับออฟ ออฟต่างหูด้วยนะ ออฟพวกเครื่องประดับนะครับเนี่ย พวกต่างหูเนี่ยมันก็จะสามารถออฟเอา defense ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ talisman นะครับ talisman นี่ก็ได้ defense เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมออฟไว้ได้ melee evasion 2 แล้วก็ defense 2 นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ scene นะครับ scene ตรงนี้ก็แน่นอนครับเพื่อนๆก็ ควรตีให้ พ้นขึ้นบวก8ขึ้นมาให้ได้นะครับ ก็จะได้ Defense ตรงส่วนนี้เพิ่มมาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม off Defense เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ มงกุฎอันนี้มงกุฎนะครับ มงกุฎก็คือการเอาต่างหูนะครับ ไอ้ต่างหูเกตพิเศษอันเนี้ยนะครับ มา craft ผสมกันให้ได้ ไอตัวมงกุฎนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาไป off Defense เพิ่มเติมอีกทีนะฮะ ต่อมานะครับ นอกจาก stat ของสวมใส่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสมุดคอลเลกชัน สมุดคอลเลกชันเนี่ย ถ้าเราจะมาหา Defense ก็ให้มากดที่หน้า Defense ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วกดตรง All Stat ด้านล่าง คลิกเลือก Defense นะครับ ในที่นี้นะครับ โดยปกติถ้าผมจะยัดเนี่ย ผมก็จะ กด Defense PVP Defense PVE Defense นะครับ แต่ช่วงหลังมาเนี้ยมันก็จะมีเพิ่มมาในส่วนของ Basic Attack Defense กับ Skill Defense เราก็กดเผื่อไว้นะครับ เผื่อ Collection มันเด้งขึ้นมา แล้วก็กดโอเค เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมี Collection ให้เรายัดมากมายนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย โอ้ยัดสนุกมากนะครับ ก็พวกของขาวทั่วไปนะ drop จากมอนหาง่ายๆนะครับ ยัดไปเลยนะ ยัดอันไหนได้ยัดไปเลยนะครับ ตีบวกเอามายัด เนี่ยพวกเนี้ย อันไหนยัดไม่ไหวนะครับ ก็หายากก็เอาใบไม้นะครับ มันจะในเกมอะเนาะมันจะมี ขายแพ็คใบไม้ หรือบางทีเนี่ยเกมเขาก็จะแจกมานะครับ เราก็จะเอาใบไม้เนี่ยมายัดนะครับ เนี่ยนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยครับ Defense ในนี้นะครับ ก็ มีตั้งแต่ของขาวยันของแดงเลย ในส่วนของ PVE Defense เนี่ยก็คือDefense ที่เราเอาไว้ใช้ต่อสู้กับ monster นะครับ ก็คือเอาไว้ฟาร์มนั่นแหละ ในส่วนของ PVP ก็เป็นต่อสู้กับคนทั่วไปเนาะ ส่วน Defense ธรรมดาเนี่ยก็คือ Defense รวมๆเลยนะครับ นี้ก็เป็นในส่วนของ Collection นะครับ เราสามารถมาหา Defense ในนี้ได้จำนวนมากเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกาชานะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากของเกมนี้นะครับ Collection กาชาคุณโตเท่าไหร่นะครับ ตัวละครคุณก็จะเถื่อนขึ้นเท่านั้นนะฮะ อย่างว่ามันคือเกมกาชาเนาะ ใน Collection เนี่ย กาชาเนี่ยมันมี Defense หลบอยู่ มากพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยโห Defense อยู่ในกาชาบานเลยนะ ของผมยังเหลืออีกบานเลย นี้ในส่วนของตัวละครนะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีนะ สัตว์เลี้ยงก็มี Defense นะครับ Defense เหมือนกัน เนี่ยนะฮะ แล้วก็สัตว์ขี่นะครับ ในส่วนของ กาชาเนี่ยฟาก ที่เราจะได้ Defense เยอะๆ อันนี้โดยส่วนตัวผมสังเกตเองนะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เปิดเยอะๆหนักๆเนี่ยเขามองยังไงนะ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่า สัตว์ขี่กับคลาสเนี่ย จะมีปริมาณ Defense ที่เยอะกว่า Collection Defense ที่เยอะกว่าสัตว์เลี้ยงอยู่ หน่อยนะครับ เวลาผมเปิดเนี่ยผมก็เลยจะมายัด คลาสนะครับ ยัดคลาสแล้วก็ ยัดสัตว์ขี่ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เวลาเปิดหากาชานะ stat แล้วของสวมใส่แล้ว คอลเลกชันแล้วนะครับ กาชาแล้ว มีอะไรอีกเนาะ ดวงดาว ดวงดาวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่เราใช้ หิน ขออนุญาตเรียกหินดวงดาวแล้วกันเนาะ หินดวงดาวเนี่ยที่เรา ไม่ว่าจะได้จากการแจกของเกมนะครับ การซื้อแพ็คนะฮะ การย่อยของนะครับ หรือลงไปฟาร์ม dungeon เรือนะครับ เราก็จะได้หินดวงดาวอันนี้พวกนี้มานะครับ โดยเราสามารถเอามากด ที่ดวงดาวพวกนี้ได้นะครับ ในดวงดาวเนี่ยมันก็จะมี stat defense อยู่ที่ตัว ฮีโร่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต view all ก่อน เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี defense อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ผมยัดไปได้ 16 defense เลยนะในเนี้ย นะครับ มีในฮีโร่แล้วก็รู้สึกมันจะมีอีกนะ เดี๋ยวนะ แล้วมันก็จะมีอยู่ในคอลเลกชันล่าสุดคือ Sunset นะครับ ใน Sunset เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ Defense ตรงๆ แต่ว่ามันเป็น Skill Attack Defense นะครับ แล้วก็ Basic Attack Defense ซึ่งตรงนี้มันก็ช่วยเหลือเราได้มากเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดวงดาว ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นอันใหม่เหมือนกัน ก็เป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้เนี่ยก็เราสามารถหา Defense ในนี้ได้เช่นเดียวกันนะ มันก็จะมี ใน Grow อันแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ Skill Attack Defense นะครับ กับ Basic Attack Defense 3 โดยการที่เราหากเรามีกาชาจะเหลือใช้อย่างเงี้ยนะครับ ที่เราคิดว่า อีกนานเลยกว่าเราจะผสมได้ เราเอามาลองเสี่ยงดวงกับตรงนี้ดีกว่านะครับ เราก็เอา กาชาของเราเนี่ยสีแดงนะครับ มาย่อยแล้วก็ มาลองอัพ stat ตรงนี้ดูนะครับ มาลองเสี่ยงดวงดูว่ากดได้ไหมนะฮะ โดยกาชา 1 ใบเนี่ย เราจะมีโอกาส 20% นะครับ ดังนั้น ไอ้ที่ผมกดติด 2 อันนี้ก็คือผมใช้กาชาแดงอย่างละ 2 ใบนะ ทีละ 2 ใบก็คือ 40% ลองกดเลย หรือใครไม่มั่นใจก็ 3 ใบไปเลยนะฮะ อันนี้แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Destiny นะครับDestiny เนี่ยคือพวกไพ่ทาโร่นะฮะ ก็มาสุ่มไพ่ทาโร่ โดย Defense เนี่ยจริงๆอ่ะมันจะหลบอยู่ด้านในนะ ผมยังกดไม่ถึงนะครับ มันจะอยู่ในอันที่2เนี่ยรูปแก้วเนี่ยนะครับ ในเนี้ย เนี่ย อยู่ด้านในนะครับโอ้แต่อกยากมากนะ อันเนี้ยคือค่อนข้างต้องใช้ดวงเยอะ แล้วก็ลงทุนพอสมควรนะครับสำหรับกิจกรรมไพ่ทาโร่เนี่ยนะฮะ ก็กดเข้าไปจนกว่าถึงข้างในอ่ะ ถึงจะได้ defense เพิ่มนะครับ มีตรงไหนที่ผมตกหล่นหรือเปล่า ต่อมาน่าจะเป็นในเรื่องของ rank นะ ranking นะครับ ranking เนี่ยมันจะนับจากเลเวลเรานะ นับจากเปอร์เซ็นต์นะครับของตัวละครเนี่ยที่เราเก็บเลเวลเลเวลเลเวลขึ้นไปเนี่ย rank มันก็จะไต่ขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเนี้ยนะครับยิ่ง rank สูงเนี่ยเราก็จะได้เขาเรียกอะไร benefit ได้ผลประโยชน์นะครับ ก็คือจะมี defense อยู่ในนี้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดูอันดับหนึ่งเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะได้ defense ได้แม่นได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ก็อยู่ใน rank ด้วยส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ defense นะฮะ contribution นะครับสำหรับ defense เนี่ยนะฮะก็จะอยู่อันแรกเลย 1 อันนะครับ นี่นะครับ Marianople นะครับ contribute เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถมาทำ contribute ได้นะฮะยัดหา defense ในนี้ได้ แล้วก็รู้สึกอันสุดท้ายอันเนี้ยผมยังไม่ได้เปิด รู้สึกอันสุดท้ายอันล่าสุดเนี่ยก็จะได้ defense ด้วยนะ ผมเห็นแวบๆนะครับ ถ้าผมผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็มาทำอันแรกก่อนนะครับ ได้ defense จำนวนหนึ่งอยู่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Luna Gem นะครับ Luna Gem ช่องแรกนะครับ Fire Glow เนี่ยนะฮะ เวลาเรายัดครบเนี่ยนะครับ เราจะได้ Defense เสริมขึ้นมาด้วยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมทำขั้น 3 แล้วนะครับ ถ้าขั้นแรกเนี่ยมันจะได้ Defense เพิ่มมา 1 นะครับ ขั้น 2 ก็จะได้ Defense เพิ่มมา 3 นะ ขั้น 3 Defense เพิ่มมา 5 ถ้าเกิดข้ามขึ้นไปขั้น 4 ขั้น 5 ได้เนี่ยโห Defense ขึ้นบานเลยนะครับ แล้วก็ได้ block rate อีกต่างหากนะฮะ ก็อย่าลืมมาทำ Luna Gem ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะหา Defense กันนะครับ มีอะไรอีกนอมีอะไรอีกนอ สมุดอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะมี Defense ด้วยไหมนะในเนี้ย อันนี้ต้อง ขอคนมี ความรู้หรือคนที่เคยดู patch เกาหลีไกลๆแล้วนะฮะ ก็ มาแนะนำเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่าผมยังไม่เคยสุ่ม เจอ Defense นะครับ แต่คิดว่าผมว่าไม่แน่นะ มันอาจจะมีหลงๆอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เกือบลืมเลยนะ ก็ Defense นะครับ มันก็จะมาอยู่กับ skill Passive ต่างๆนะครับ โดย มันจะอยู่ใน ทั้ง skill ของตัวละครเองนะครับ ของอาชีพนั้นๆเอง แล้วก็ในส่วนของ General Skill นะครับ General Skill เนี่ย ให้เพื่อนๆกดมาที่ skill สมุด skill Passive แล้วก็ด้านบนสุดที่เป็นรูปดาว นะครับ เนี่ยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมี skill ที่เพิ่ม Defense ด้วยนั่นก็คืออย่างอันเนี้ย Boost Defense นะครับ เนี่ยฮะ Boost Defense ต่างๆนะฮะเนี่ย Boost Defense 1 Boost Defense 2 อะไรก็ว่าไปนะครับ โดย skill Passive General Skill เนี้ยนะครับ เราสามารถหาได้จาก 1 เลยคือ การใช้เหรียญดวงดาวในการซื้อนะครับ เหรียญดวงดาวเนี้ยเราจะหาได้จากการที่เรา นำ skill ที่เรา drop จาก monster พวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ กด craft ขึ้นมา แล้วก็ craft หินดวงดาวพวกเนี้ยเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาซื้อ skill passive ที่ ตัวเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับ ที่มันจะเป็นรูปถุงแล้วก็เป็นรูปดาวอันนี้นะครับ ก็มาไล่ดูเอานะฮะ อันไหน มี defense ก็ซื้อมาเลยนะครับ เนี่ยเวลาที่เราจะดูเราก็กดคลิกค้างนะครับ ที่ของอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะเป็นการดูรายละเอียดของนะครับ ก็ไล่ดูได้เลยนะครับ ต่อมานะครับอีกจุดหนึ่งนอกจากพวก skill ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการ option สัตว์ขี่ อันนี้ผมลืมพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นๆนะ อันนี้ลืมจริง option สัตว์ขี่เนี่ย สมมุติเรามีสัตว์ขี่ใช่ไหมครับ เรากดที่ skill training นะครับ ด้านบนนี้ ก็ถ้าใครมีสัตว์ขี่ทองแล้วก็แนะนำให้ใช้สมุดนะครับ สมุด skill training ที่เป็นสีทองนะครับ มันจะได้ เขาเรียกอะไร มันจะได้ stat ที่มันเป็นstat เสริมที่มันเป็นทองออกมาได้ง่ายนะครับ ก็พยายาม op ให้ได้ อันนี้ครับ Boost Defense นะครับเนี่ย Boost Defense อันนี้นะครับ ถ้าเกิดได้สีทองเนี่ย จาก skill passive เมื่อกี้ที่เราซื้อจากพ่อค้าใช่ปะ มันเป็น Defense 2 ใช่ไหม ถ้าเกิดเรา op อันนี้เป็นสีทองติดเนี่ย เราจะได้เพิ่มจาก 2 ขึ้นมาเป็น 8 Defense เลยนะ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ ถึงแต่ถ้าใครไม่ได้ติดสีทองติดสีแดงมันก็จะขึ้นมาสักประมาณ6 Defense ประมาณนี้นะครับสีฟ้าก็จะประมาณ4นะฮะ ก็มา ออฟ สัตว์ขี่ไล่หาดูตรงส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับคิดว่าไม่น่าขาดอะไรแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีในการ ค้นหา Defense ให้ตัวละครของเรานะครับหากขาดตกบกพร่องตรงไหนไปฝากเพื่อนๆช่วยเสริมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยหากมีการ แนะนำอธิบายอะไรขาดไปนะเพราะว่ามันหลายส่วนจริงๆนะผมก็งงเหมือนกันแต่อยากให้เพื่อนๆที่มาเล่นใหม่นะครับได้รู้ว่าเราสามารถพัฒนาตัวละคร ขึ้นมาในช่องทางใดได้บ้างนะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆติดตามนะครับก้านมะยมทีวีกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับ